ต่อพระองค์ท่านผู้มี พระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงยิ่งต่อ ชาวบุรีรัมย์ครับเป็นผู้สร้างเมือง สิ่งที่จะอธิษฐานจิตต่อไปนี้ ก็คือเรื่องของ ธรรมนูญ9ดี แต่ว่า นี่คือคำอธิษฐานจิต12ข้อ ผมจะเริ่มต้นด้วยคำว่าข้าพเจ้า แต่ละท่านก็ เอ่ยชื่อตัวเองนะครับห้ามเอ่ยชื่อผมนะ ไม่งั้นพระองค์ท่านนึกว่ามีผมมาพูดอยู่คนเดียว รวมทั้งพราหมณ์พ่อพราหมณ์ก็ต้องกล่าวด้วยนะ ฮะ แล้วก็ผมก็จะนำ กล่าวไปทีละข้อจนครบ12ข้อ เริ่มเลยนะครับ ผมข้าพเจ้าและท่านต่อด้วยชื่อแล้วที่เหลือก็ว่าตามผมนะครับ ข้าพเจ้า นายเสรี ศรีหไตร ขอถวายสัตย์ปฏิญาณ
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณ
ต่อพระบรมราชานุสาวรีย์
ต่อพระบรมราชานุสาวรีย์
รัชกาลที่ 1
รัชกาลที่ 1
ดังต่อไปนี้
ดังต่อไปนี้
ข้อ 1
ข้อ 1
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะจงรักภักดี
จะจงรักภักดี
ต่อชาติ
ต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
และจะเทิดทูน
และจะเทิดทูน
รักษาไว้
รักษาไว้
ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ข้อ 2
ข้อ 2
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี
จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี
ละเว้นความชั่ว
ละเว้นความชั่ว
เกรงกลัวบาป
เกรงกลัวบาป
จะรักษาศีลห้า
จะรักษาศีลห้า
ปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนา
จะปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสนา
ข้อ 3
ข้อ 3
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะบำเพ็ญตน
จะบำเพ็ญตน
ให้เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเอง
ให้เป็นประโยชน์ต่อตนเอง
ต่อครอบครัว
ต่อครอบครัว
ต่อชุมชน
ต่อชุมชน
และสังคม
และสังคม
ด้วยสติปัญญา
ด้วยสติปัญญา
กำลังความสามารถ
กำลังความสามารถ
และให้ความร่วมมือ
และให้ความร่วมมือ
ต่อส่วนรวมอย่างเต็มที่
อย่างเต็มที่
ข้อ
ข้อ 4
4 ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะลดรายจ่าย
จะลดรายจ่าย
เพิ่มรายได้
เพิ่มรายได้
เก็บออมเงิน
เก็บออมเงิน
ดำเนินชีวิต
ดำเนินชีวิต
ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ส่งเสริมการรวมกลุ่มอาชีพ
ส่งเสริมการรวมกลุ่มอาชีพ
กลุ่มทางการเงิน
กลุ่มทางการเงิน
ให้เกิดรายได้สมดุลของครอบครัว
ให้เกิดรายได้สมดุลของครอบครัว
ข้อ
ข้อ 5 ข้าพเจ้า
5 ข้าพเจ้า จะปกปักรักษา
จะปกปักรักษา
ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติ
ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติ
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
ทรัพย์สินของส่วนรวม
ทรัพย์สินของส่วนรวม
และรักษาความสะอาด
และรักษาความสะอาด
ของหมู่บ้านชุมชน
ของหมู่บ้านชุมชน
อย่างต่อเนื่อง
อย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้มีสิ่งแวดล้อมสมบูรณ์
เพื่อให้มีสิ่งแวดล้อมสมบูรณ์
และมีสุขภาพแข็งแรง
และมีสุขภาพแข็งแรง
ข้อ 6 ข้าพเจ้า
ข้อ 6 ข้าพเจ้า
จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
มีความรักความสามัคคีต่อกัน
มีความรักความสามัคคีต่อกัน
ให้อภัยกัน
ให้อภัยกัน
จะดูแลซึ่งกันและกัน
จะดูแลซึ่งกันและกัน
ทุกครอบครัว
ทุกครอบครัว
เหมือนครอบครัวเดียวกัน
เหมือนครอบครัวเดียวกัน
เพื่อให้สังคมอบอุ่น
เพื่อให้สังคมอบอุ่น
ข้อ 7 ข้าพเจ้า
ข้อ 7 ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติตามกฎหมาย
จะปฏิบัติตามกฎหมาย
ระเบียบ
ระเบียบ
ข้อบังคับ
ข้อบังคับ
ของสังคม
ของสังคม
และร่วมเฝ้าระวัง
และร่วมเฝ้าระวัง
ไม่มีคนชั่ว
ไม่มีคนชั่ว
คนไม่ดีอยู่ในหมู่บ้าน
คนไม่ดีอยู่ในหมู่บ้าน
และจะทำให้ หมู่บ้านชุมชน หลุดพ้นจากอาชญากรรม ข้อ 8 ข้าพเจ้า จะร่วม และส่งเสริมการรวมกลุ่ม เป็นกองทุนพึ่งพาตนเอง เพื่อประโยชน์ และเพื่อแก้ไขปัญหาของหมู่บ้านชุมชน เพื่ออนาคตของลูกหลานที่มั่นคง ข้อ 9 ข้าพเจ้า จะเชื่อฟัง และปฏิบัติตาม มติของคณะกรรมการหมู่บ้าน
ของคณะกรรมการหมู่บ้าน
และที่ประชุมประชาคมหมู่บ้าน และจะให้ความร่วมมือ ต่อส่วนรวม อย่างเต็มกำลังความสามารถ ข้อ 10 ข้าพเจ้า จะรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ปฏิบัติตามเสียงข้างมาก และเคารพเสียงข้างน้อย ข้อ 11 ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตาม ธรรมนูญหมู่บ้านสันติสุข9ดี อย่างเคร่งครัด เพื่อให้เกิดความสันติสุข บนความพอเพียง ครอบครัวเดียวกัน สายเลือดเดียวกัน เพื่ออนาคตลูกหลานชาวบุรีรัมย์ ข้อ 12 หากข้าพเจ้า กระทำผิดคำสัตย์นี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลงโทษ พบแต่ความเสื่อมสลาย หากข้าพเจ้า กระทำตามคำสัตย์นี้ ปฏิบัติดี ขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัว มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยมั่งมีเงินทอง สุขกาย สุขใจ ตายไปขอให้ขึ้นสวรรค์ สาธุ สาธุ สาธุ
และขอให้ผู้ว่ารักข้าพเจ้ามากๆ สาธุ
ขอไม่ได้ต้องปฏิบัติ เชิญพราหมณ์ครับ